น้ำมันใคร
มอไซค์เนี่ย
เติมแล้วเหรอ
ยังไม่เติมจะถือมาในกระเติมจะใช้อะไรไหม
เอ้า ไม่เติม
วายแดงตัดเลย มอไซค์มาดิ ก็ขับรถมาขับมอไซค์มา ที่เรานี่ยังไงเนี่ย อยู่ถึงเรื่องสมองมันเบลอเรา อ๋อเหรออ๋อได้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 
นี่ใช้ศัพท์ไม่ถูกต้องเหมือนกัน
โอ้ขึ้นคอมกูเรียกขับหมดละ
พี่ตูดพี่ตูด
เออด้วยไง
เรื่องเหรอ
พี่ตูดลองลิงก์นี้ดูดิ
อะไรนะ
ลองลิงก์นี้ดูดิเข้าได้ป่ะ
แค่น้อง stream ให้มึงดูอ่ะตูน
ไหนน้องตีมเหรอน้องตีมเหรอ
เฮ้ยตูนมึงเล่นสายขุดใช่ไหม
สายขดแต่กูยังไม่ได้ทำทางเลยนะตอนนี้
มีสว่านให้มึงมาเพื่อนให้มึงดูอ่ะตูน
นี่ว่าเสียมแรงกว่านะถ้าเดี๋ยวเราถือสว่านไปก่อนก็ได้แต่ดี
น้องตีมเหรอน้องตีม
ไปอยู่ไว้ทำไม
มา stream ละมา
เอ๊ะเต้ย stream
เต้ยตีมเต้ยตีมไหวอ่ะเต้ย
<laughs> มัน ภาพกากหรือภาพดี
ภาพกระตุก
<laughs> เดี๋ยวนะ
เต้ยไม่ไหวใช่ไหมเต้ย เต้ย stream ลงอะไร
เต้ยไม่ได้โชว์ frame rate นี่หว่า
ไม่ถ้าที่มันกระตุกถ้าเครื่องไอ้เต้ยไม่กระตุกนะแต่กระตุกที่ไลฟ์อ่ะแสดงว่าไอ้เต้ยตั้ง
เป็นแบบ
bitrate ต่ำ
กระตุก